สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto Lift Tech นะครับ เราจะมารีวิวรถ Isuzu MU-X นะครับ ติดจอ iTouch จาก Auto Lift Tech นะครับ แล้วก็กล้อง 3D เดี๋ยวเรามาดูตัวจอก่อนนะครับว่ามีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า interface ของตัวจอนะครับมาดูไฟล์วิดีโอเลยว่ะ อันนี้ลูกค้าฟังนะฮะ Club Friday สามารถใช้ปุ่มพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มปรับ volume นะฮะเลื่อน track ก็ได้นี่เลื่อน track นี่เป็นไฟล์ MP4 ของลูกค้าเลยนะครับ นี่ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแอปต่างๆนะครับ นี่หากลูกค้าอยากได้แอปอะไรนะ สามารถโหลดจาก Play Store ได้เลย อันนี้มี JOOX มี YouTube นะ เดี๋ยวเรามาเล่น YouTube กันดูนะครับ ลูกค้าหลายคนสงสัยว่าอ่ะแล้วเล่น YouTube เล่น JOOX เนี่ยอินเทอร์เน็ตเอามาจากไหน ก็คือเราแชร์ hotspot จากตัวมือถือนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สัญญาณ Wi-Fi แบบนี้นะฮะ ตัวนี้เล่น DVD ได้ด้วยนะครับ เป็นจอตรงรุ่นสำหรับ MU-X นี่นะครับ อันนี้หัวใจทศกัณฐ์เนี่ยฟังพี่เก่งนะครับ นี่ นะฮะชัดแจ๋วนะครับ นี่สดๆเลยนะครับ ข้ามโฆษณานะครับ ไม่ดูจะฟังเพลง <laughs> อันนี้คือในลักษณะของ YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกเลื่อนดูวิดีโอดูอะไรได้อีก หรือว่าจะดูเต็มจอก็ได้นะครับ นี่คือ YouTube นะครับ มีอะไรอีก นี่นะครับ ก็เป็นลูกเล่นต่างๆนะครับ แล้วก็ map หลายคนถามว่าเล่นอะไร ก็คือจะมีเป็นออฟไลน์ก็จะเป็น iGo นะฮะ ถ้าเกิดว่าออนไลน์ก็จะเป็น Google Map นะครับ ซึ่งตัวนี้มี GPS ในตัวนะครับ สามารถโหลด map มาเล่นได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Map มี iGo Garmin ได้หมดนะครับ ต่อไปเราจะมาดูที่มุมกล้อง 360 องศาแบบ 3D นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่กล้องถอยหลังกันก่อนเลยอันนี้ก็เป็นมุมถอยหลังนะครับ อันนี้เป็นมุมเสมือนจริงของกล้องถอยหลัง แต่ถ้าเรากดปุ่มปุ๊บ ก็จะเป็นมุม 3D ก็คือมุมรอบนี้นะครับ เห็นไหม ของกล้องถอยหลังนะครับ ต่อไปเรามาดูที่มุมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เป็นดูที่มุมเลี้ยวขวา อันนี้คือมุม 3D นะครับ ของการเลี้ยวขวา อันนี้ก็คือมุมเสมือนจริง มองออกจากนอกหน้าต่างนะครับ นี่นะครับ เป็นมุมเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเห็นทั้งหมดตรงนี้นะครับ พอเรากดมา เห็นไหมครับ จะเหมือนกันเลย อันนี้เห็นไหมครับ เห็นตั้งแต่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ต่อไปก็เป็นมุมด้านหน้านะครับ มุมด้านหน้าของรถนี่นะครับ แล้วก็เป็นมุมมองภาพแบบจริงนะครับ สวยงามนะครับสำหรับคันนี้ ติดกล้องรอบคัน 360 องศาแบบ 3D นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง 4 ตัวนะครับ แล้วก็บันทึกรอบทิศทางนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ Auto Lift Tech Fanpage นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์แอดนะฮะ Auto Lift Tech หรือจะโทรหาอิง คุณต้นคุณตั้มนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ